สวัสดี ผมเป็นมิตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามว่าระหว่างเลขศูนย์ถึงเลขเก้า เลขไหนน้อเคยลุ้นรางวัลที่หนึ่ง หรือเคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวบ่อยๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ ตามผมมาเลย เส้นประที่เพื่อนๆเห็นเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เลขที่กราฟอยู่เหนือเส้นคือเลขที่ออกบ่อย ยิ่งสูงกว่าเส้นประมากเท่าไหร่ ก็หมายถึงเลขนั้นเคยออกบ่อยมากเท่านั้น มาเริ่มกันที่รางวัลที่หนึ่งในหลักร้อยนะครับ เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะมี เลขสาม เลขห้า เลขเก้า ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง สิบ ปีล่าสุดจะมี เลขสาม เลขห้า ต่อกันด้วยรางวัลที่หนึ่งในหลักสิบครับ เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะมี เลขศูนย์ เลขสาม เลขเก้า ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง สิบ ปีล่าสุดจะมี เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเก้า ตบท้ายกันด้วยรางวัลที่หนึ่งในหลักหน่วยครับ เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะมี เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขหก เลขเจ็ด ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง สิบ ปีล่าสุดจะมี เลขหนึ่ง เลขสอง จบรางวัลใหญ่ก็มาดูรางวัลเล็กกันต่อนะครับ สำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในหลักสิบ เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะมี เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขหก เลขแปด เลขเก้า ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง สิบ ปีล่าสุดจะมี เลขสาม เลขห้า เลขแปด มาต่อกันที่รางวัลเลขท้ายสองตัวในหลักหน่วย เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะมี เลขศูนย์ เลขสอง เลขแปด ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง สิบ ปีล่าสุดจะมี เลขสอง เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปด สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นอกจากนี้เพื่อนๆสามารถดูสถิติเพิ่มเติมได้ใน Blog ของผม ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ในส่วนถัดจากนี้ผมทำสรุปเลขที่เคยออกรางวัลใน หก งวดล่าสุด ไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้เป็นข้อมูลในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ